การ์ตูนช่อง PJ ครับตอนแกล้งยักษ์ในภูเขาแล้วหนีไปสถานีตำรวจ วันนี้พี่ขับรถเข้ามาในภูเขาค่ะ ที่ภูเขาด้านหลังแก๊งยากุซ่าสีชมพู เข้ามาจะเจอลานใหญ่ๆด้านในภูเขา มีเหล่ายักษ์และตัวกิกกี้เต้นแอโรบิกอยู่ วันนี้พี่เลยมายั่วให้เขาโกรธแล้วหนีกัน เย้ยโกรธไวมาก แต่พี่ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่ารถที่พี่เลือกมาน่ะ มันแรงที่สุดในเมืองซากุระแล้วนะสิ เย้ย เผลอเสียหลัก รถหมุนติ้วติ้ว สวยแล้วต้องรีบแล้ว เดี๋ยวพวกมันตามมาทัน นั่นไงไอตัวใหญ่สุด มันวิ่งมาเตะรถพี่ค่ะ โอ๊ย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 กระเด็นกระเด็น จะหมุนกี่ตลบละเนี่ย น้องๆนับทันไหมคะ ว่ารถพี่หมุนไปแล้วกี่รอบ โชคดีที่หมุนกลับมาแล้วยังขับได้อยู่ รีบไปกันเถอะค่ะ มาทางนี้ก็ได้ มันตามออกมานอกภูเขาได้ด้วยเหรอเนี่ย เจ้าพวกยักษ์ เย้ย ตรงนี้เป็นกำแพงหญ้ารถผ่านไม่ได้อีก ตรงนี้ตรงนี้มีช่องให้ไป ต้องรีบแล้ว อ๋อ มันมาโผล่ตรงที่ดินว่างข้างๆโรงเรียนนี่เอง เอารถไปติดระหว่างกำแพงกับรั้วทุ่งหญ้าซะอย่างนั้น เอายังไงล่ะเนี่ย ฉันขอโทษนะ เจ้ารถสีแดง แต่พวกยักษ์ตามฉันอยู่ ฉันคงเอาแกไปด้วยไม่ได้ ที่พึ่งของเราตอนนี้คงเป็นคุณตำรวจ แล้ววิ่งแบบนี้ก็โดนยักษ์จับกินนะสิ หารถเล็กๆสักคัน แล้วขับไปหาคุณตำรวจดีกว่า คันนี้แหละมินิแวน โห อืดชะมัด สู้เจ้ารถสปอร์ตสีแดงคันที่ไปแกล้งยักษ์ไม่ได้เลย แต่ก็ยังไวกว่าเราวิ่งแหละนะ ใกล้ถึงแล้วสถานีตำรวจ ขับผ่านแก๊งยากุซ่า วันนี้เราสงบศึกกันนะคะ รถนี่ขับยากชะมัด ขับไปก็ส่ายไป ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจชน ถึงบ้านเราแล้ว เปลี่ยนเป็นเจ้าชมพูดีกว่า คันนี้ขับแล้วไม่ได้ดั่งใจเลย นี่สิเจ้าชมพูน้อย รถคู่มือที่อยู่กับเรามานาน เอาเพิ่งจะชมแท้ๆ ขับชนกำแพงซะอย่างนั้น จะว่าไปตอนนี้พี่เปลี่ยนรถ3คันเลยนะเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงสถานีตำรวจ รอดแล้วสินะ คุณตำรวจคะ หนูโดนยักษ์ตามมา ขอเข้าไปหลบข้างในนะคะ
ได้สิมิกิ แต่เธอไปก่อเรื่องอะไรแปลกๆมาอีกแล้วใช่ไหม ยักษ์ถึงได้ตามเธอมาเนี่ย
อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งว่าหนูเลย คุณตำรวจช่วยหนูก่อน
มานั่งหลบตรงนี้ก็พอ ข้างในเขาเอาไว้ให้นักโทษอยู่
เฮ้ๆค่ะค่ะ หนูชินนะคะ หนูดูในแผนที่มันมาใกล้ถึงแล้วนะคะ คุณตำรวจ
ไม่ต้องตกใจไป พวกฉันมีปืน เดี๋ยวจะยิงให้คว่ำ
เว้ย ตัวใหญ่มากเลย มันมาแล้ว
อย่าห่วงไปเลย เดี๋ยวพวกฉันจัดการเอง เธอนั่งรออยู่ข้างในนั่นแหละ
จัดการอะไรเล่า นั่น ล่วงลงไปแล้ว แย่แล้วคุณตำรวจยังสู้ไม่ได้เลย แต่ยักษ์ตัวใหญ่ไม่น่าจะเข้ามาข้างในได้นะ อิอิอยู่ข้างในรอด ลืมไปว่ามีตัวกี้กี้อ่อยพี่ตาย